สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ อันนี้ผมทดลองทำกระถางอิฐมวลเบาดูนะ นี่ก็ รูนี่ประมาณ 6.5 เซนนะ ตัวนี้มันจะดูเปียกๆนิดนึง เพราะว่าผมเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปขัดกระสาบดาดทรายเบอร์ 150 อยู่ 2-3 ด้านนะ ก็จะมาเทียบกับตัวนี้ที่ใช้ อันนี้ผมใช้ ใบเลื่อยไฟเบอร์ ใบตัดไฟเบอร์ครับ เห็นเจ้าหนึ่งเขาทำเจ๋งดี เพราะว่าถ้าเราใช้กระดาษทรายเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาตังค์ซื้อกระดาษทรายตลอดเลยใช่ไหม แต่ว่ากระดาษไอ้ไฟเบอร์เนี่ยมันแทบจะไม่สึกเลย เพราะฉะนั้นมันก็ได้ตลอดเลย คือแทบไม่ต้องเสียต้นทุนในการซื้อกระดาษทรายอีกเลยครับ แต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยมันจะหยาบนิดนึง ก็เลยดูว่า texture ที่ได้เนี่ยมันจะโอเค สวยหรือเปล่า อันนี้ก็คือนี่คือไม่ได้ใช้กระดาษทรายเลยนะ ใช้แต่ไฟเบอร์อย่างเดียว ส่วนตัวนี้เดี๋ยวรอมันดูแห้งนะ ดูว่ามันแห้งแล้วมันจะ เนียนกริบกว่าหรือเปล่า ผมขัดเป็นบางด้าน แต่ด้านนี้นี่ไม่ใช่ เอฟเฟกต์จากการขัดอย่างเดียว มันเป็นจากปูนที่มันมีอยู่แล้วด้วยด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะดูด้านที่มีความละเอียดนะครับ อย่างด้านนี้นี่มันจะละเอียดขึ้นนิดนึงนะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หรือว่าไม่ค่อยต่างกับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูรอดูตอนแห้งอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็ ทำแบบกลม <laughs> พอสกัดด้านข้างคือผมใช้ hole saw นะ ตัวนี้เบอร์เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะห่างจากขอบเนี้ยประมาณเซนถึงเซนครึ่งอะครับ แล้วก็ hole saw ตัดสองด้าน แต่มัน ลงไม่สุดก็เลย ใช้สิ่วสกัด แล้วมันแหว่งนะ ตรงนี้ประสบการณ์ยังด้อยอยู่ โอเค ก็เลย เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะ รออุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นิดนึง อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็สวยฮะ ใส่อันนี้ให้ดูนะ นี่ อันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่เนาะ มันไม่เหมาะกับตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ นี่ แค่นี้ครับ บางคนเขาก็เคลือบพวก TOA A100 ทำให้มันผิวมันๆนะ ใสๆมันๆ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า คือตัวนั้นมันจะไว้ป้องกันพวก เชื้อรา ขึ้น ถ้าทาผมก็จะทาแต่ด้านนอก ด้านในผมไม่ทา เพราะว่า ข้างในเนี่ยมันมีความโปร่งของอิฐมวลเบา มันช่วยในการซึมซับน้ำ อุ้มน้ำให้ต้นไม้มีความชุ่มชื้นได้ดี ถ้าทาไปมันก็ขาดคุณสมบัติตัวนี้ไปนะ โอเค วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ